FORTUNER สีดำดุดุหล่อๆ ปี 2016 คันนี้นะครับ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงดูแลผ่านศูนย์ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ผ่านมาแล้ว 8 ปี ดูแลยังไงดูแลอย่างนั้นครับ วันนี้เปลี่ยนใหม่ไปออกคันใหม่เอามาขายคันนี้มาให้ผม รถโคตรดีเลยนะครับ ต้องบอกแบบนี้เพราะว่าทำไมถึงพูดว่าโคตรดี เพราะว่ารถมันดูแลมาตลอดนะครับ ไม่ว่าจะทำสีเอยอะไรเอยผ่านศูนย์ต้องบอกว่าปกติแล้วเราไม่ค่อยได้รับรถทำสีมา แต่ว่าคันนี้เขาทำสีผ่านศูนย์แล้วเราลองดูแล้วโครงสร้างเนี่ยรถมันโอเค ก็เลยอยากจะส่งต่อรถสวยๆแบบนี้ได้ราคาดีรถดีงั้นวันนี้มาร์คขออนุญาตเปิดรายการก่อนนะครับ สวัสดีครับ รายการมาร์คนำเหนอนะครับ ปกติแล้วเราก็จะเห็นรถหลาย ๆ รุ่นเข้ามานำเสนอมากมาย ซึ่งรายการมาร์คนำเหนอคือรายการรถที่มาร์คจะเอารถดีๆมานำเหนอคุณลูกค้ารถไม่ดีมาร์คไม่เอามานำเหนอแน่นอน ซึ่งคันนี้ตั้งแต่มาร์คได้มาไม่กี่วันเนี้ยมาร์คก็ส่งขัดสีเลยจากมาร์คเองนะครับไม่มีเก็บสี แต่ว่าตัวรถเองนะครับด้วยความที่เขาเป็นสีดำแล้วก็รถผ่านการใช้งานมา อาจจะมีริ้วรอยเล็ก ๆ น้อยๆตามตัวรถเล็ก ๆ น้อยๆนะเป็นแบบรอยสะเก็ดหินรอยเปิดประตูชนขอบๆอะไรเงี้ยผมไม่อยากทำต่อผมไม่อยากให้สีหนาไปมากกว่านี้ ก็เลยอยากจะให้ลูกค้าดูสภาพที่เราขัดสีเสร็จแล้ว แต่ถ้าลูกค้ามาดูจริงแล้วชอบและอยากให้เก็บงานผมเก็บให้ได้ วันนี้ผมขอคงสภาพนี้ไว้ก่อนนะครับของเหลวเปลี่ยนให้แล้วดูแลให้ทุกอย่าง แล้วก็คันนี้นะครับเป็น Toyota FORTUNER ปี 2016 เครื่องยนต์ 2.4 ตัว V เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับนั่นคือตัวเริ่มต้นของ FORTUNER นั่นเอง วันนั้นที่ออกรถมือหนึ่งจะอยู่ประมาณ1.5 ล้าน 1.6 ล้านประมาณนี้ ซึ่งวันนี้ราคาผมบอกท้ายคลิป อยากดูสนใจดูให้จบแล้วก็สนุกไปกับมัน เรามาเริ่มกันเลยสิ่งที่ได้มากับตัวรถรุ่นนี้นะครับหนึ่งเลยเอาตั้งแต่ด้านหน้า นี่คือ Toyota FORTUNER โฉมแรกที่เปลี่ยนหน้ามาเป็นหน้านี้ ตั้งแต่เป็นช่วงหน้าโฉมแชมป์นะครับมาเปลี่ยนเป็นหน้า Revo เป็นหน้านี้เลย ตั้งแต่ปีประมาณปีคศ 2015 นะครับซึ่งคันนี้ปี 2016 ก็สิ่งที่ได้มาในการเปลี่ยนโฉมก็คือ 1 หน้าหล่อๆแบบนี้ที่หลายๆคนชอบมากๆ 2 ไฟที่ได้มานะครับตัวนี้เป็นระบบ B-beam ปรับสูงต่ำได้หมดเลยในอัตโนมัตินะครับเขาปรับให้หมดไฟตัดหมอกเอยอะไรเอยมีมาให้หมดกระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับทำให้ตัวรถเนี่ยดูดีไซน์สวยกว่าตัวหน้าแชมป์ขึ้นเยอะมากๆนะครับเนี่ยเห็นไหมว่าจะเป็นกระจังหน้าขอบเขี้ยวแบบนี้ หรือว่าตรงนี้นะครับที่เขาดีไซน์ออกมาให้รถมันดูดุบวกกับรถตัวสีดำเนี่ยโอ้โหผมต้องบอกเลยนะว่า FORTUNER สีดำหายากมาก ปกติเราจะเจอสีบรอนซ์สีขาว ซึ่งวันนี้ได้สีดำมาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาส มาต่อกันที่ตัวฝากระโปรงดีกว่าครับเราต้องมาดูว่ารถมันทำที่ผมบอกว่ามันมีเก็บสีตามการใช้งานบ้าง มันมีตรงไหนบ้าง ก็ต้องบอกว่ามันมี แต่ว่าด้วยความที่ผมบอกครับเขาเป็นลูกค้าที่เขารักรถอะมีประกันภัยชั้นหนึ่งมีรอยเล็กรอยน้อยเขาก็เคลมหมด แต่ต้องบอกแบบนี้ครับคันนี้นะฝั่งเนี้ยเอาฝากระโปรงก่อนเราจะเห็นว่าฝามันถอด แล้วก็ฝาตัวเนี้ยไม่ใช่ฝาเดิมจากที่เขาออกโรงงาน แต่ เหตุผลที่เขาถอดมันเคยเกิดอุบัติเหตุครั้งหนึ่งก็คือเขาบอกว่าเขาขับรถอยู่ดีมีมอไซค์มาโดนฝั่งนี้แต่ว่าไม่ได้หนักมากโดนแค่ฝั่งนี้แล้วเขาไปเคลมที่ศูนย์ศูนย์เนี่ยไม่ยอมเคาะศูนย์เลือกที่จะเปลี่ยนฝากระโปรงอันนี้ก็คือเป็นจุดที่ 1 จุดที่ 2 ก็คือไอ้คำว่าที่ผมบอกว่ามันไม่หนักมากเพราะอะไรเพราะว่าเนี่ยแผ่นเพจเขาอะยังเป็นแผ่นเดิมแล้วก็แผ่นเพจตรงปี 2016 ให้ดูกันแบบนี้เลย clean ๆนะครับเล่าให้ฟังว่าเนี่ยรถเนี่ยถ้าเราเปิดออกมาเนี่ยมีรอยถอดแล้วมีรอยถอดแต่ก็อย่างที่ผมบอกเวลาเราซื้อเวลาเราเจอข้อดีของการซื้อรถบ้านก็คือเราได้คุยกับเจ้าของแล้วเรารู้เหตุการณ์ว่ามันถอดเพราะอะไรก็คือ1ไม่ต้องกลัวว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่เดิมก็จริงแต่ว่าเราเข้าใจอ่ะเราไปเคลมศูนย์ศูนย์เขาก็แล้วแต่เขาจะทำนะครับเขาเปลี่ยนมาให้ก็เรามีประกันภัยชั้น1 2ข้างหน้าเนี่ยถ้าเราดูรถเนี่ยเห็นไหมตัวนี้ mark ไฟฝั่งขวายังอยู่เหมือนเดิมอยู่เลยแต่ฝั่งขวาเนี่ยตัวนี้เขาก็ถอดเพราะว่าลักษณะของการทำสีของเจ้าของคันนี้เนี่ยถ้าเราดูนอกเหนือจากข้างนอกนะครับเราดูข้างในไปด้วยเนี่ยข้างในตะเข็บเดิมหมดสปอตเดิมอยู่ครบหมดเพียงแต่ว่ารถมันสีดำเวลาที่เขาด้วยความที่คนรักรถแล้วมีประกันเวลามีรอยนิดรอยน้อยเขาเก็บเคลมหมดเลยทุกจุดเลยเขาเคลมไม่รู้ว่ามีเวลาว่างมีรอยเคลมหมดเพราะว่าต่อประกันไปแล้วมันก็เลยทำให้รถคันนี้จะมีร่องรอยการทำสีอยู่เป็นจำนวนหนึ่งแต่ถ้าลูกค้ารับได้ผมบอกเลยว่าก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะเพราะอย่างหลายๆคนออกมือ2ไปผมแถมประกันภัยชั้น1ไปให้เนี่ยรอยเล็กรอยน้อยเขาก็ติดต่อมาให้เราช่วยติดต่อทางอู่ทางอะไรเพื่อให้เก็บสีให้อย่างเงี้ยก็มีเยอะแยะนะครับส่วนคันนี้นะครับเราเปิดฝากระโปรงแล้วก็สตาร์ทรถมาให้ดูว่าห้องเครื่องเขาปกติดีไม่มีเยอะไม่มีอะไรไม่เครื่องไม่มีสั่นตัวนี้ก็จะได้ตาม spec sheet ก็คือเป็นเครื่องยนต์4สูบ150แรงม้า400แรงบิดนิวตันเมตรตัวนี้ก็ได้มาครบหมดมาต่อกันที่ด้านข้างครับด้านหน้าไม่ต้องเป็นห่วงอะไรมากผมบอกเลยว่าประวัติเรารู้อยู่แล้วเนาะมาต่อกันที่ด้านข้างเลยนะครับตัวนี้ได้เป็นยางตัวแม็ก two-tone นะครับอลลอยที่เป็นของเดิมจากโรงงานนะครับเป็นขอบ18สเปคยาง 265/60 R18 นั่นคือขอบ18ได้ยางมิชลินตัวนี้ก็เรียกได้ว่าโอเคได้ยางมิชลินด้วยด้านข้างตามสเปคของ FORTUNER ก็มีให้หมดนะครับกันศาสตร์ rack หลังคาด้านบนนะครับไฟเลี้ยวหูกระจกด้ามจับโครเมียมเป็น keyless มีมาให้มีราวบันไดเนาะส่วนภายในเดี๋ยวเราค่อยไปตามดูกันนะครับด้านหลังต่อมาเลยนะครับยาวมาเรื่อยๆอาจจะอยู่ในพื้นที่มืดหน่อยนะครับแต่นี่คือข้อดีของสีดำคือไม่ว่าจะอยู่ที่สว่างหรือที่มืดดูดุหมดและ FORTUNER นะลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมทะเบียนยังเป็นทะเบียนเก่านะพิษณุโลกเลยก็นี่ฝาท้ายไฟฟ้าครับนี่ มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับคันนี้เจ้าของเดิมปูพรมมาให้ทั้งคันก็ดูรักรถนะครับแล้วภาพเบาะด้านในต้องบอกว่ากิฟเรามาต่อกันที่ดูการทำสีฝากระโปรงด้านหลังกันบ้างคันนี้ต้องบอกว่าด้านหลังสวยมากด้านหลังไม่เคยมีถอดนะครับฝากระโปรงไม่เคยทำสีนะตะเข็บข้างขวาข้างซ้ายเหมือนเดิมในนี้มันอาจจะมืดหน่อยถ้าลูกค้าสนใจจริงๆก็แค่เข้ามาดูตัวจริงเลยยินดีเลยจะส่งช่างมาก็ได้หรือว่าจะเอาคันนี้ไปที่ศูนย์ไปเช็คก็ได้เดี๋ยวเราไปรีวิวด้านในกันดีกว่าเรามาดูด้านในกันบ้างนะครับตัวด้านในของรถคันนี้เองเลยนะครับก็จะเป็นเบาะหนังโดยที่เขาตกแต่งมาด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลก็ตรงตามสเปคของ FORTUNER นั่นเองนะครับโฉมนี้จะได้เบาะหนังสีน้ำตาลสวยๆแบบนี้เห็นไหมว่าคนขับเป็นผู้หญิงคันนี้ถ้าใครชอบคำว่ารถบ้านผู้หญิงมือเดียวป้ายแดงผู้หญิงขับเองคนเดียวเนี่ยตรงสเปคหมดที่คนเขาชอบพูดกันนะครับว่าผู้หญิงขับแล้วรถดีเนาะก็เนี่ยครับพอด้วยความที่เป็นผู้หญิงรูปร่างไม่ได้ใหญ่มากสภาพเบาะจะเป็นประมาณนี้นะครับพวงมาลัยการใช้งานไม่มีหลุดไม่มีลอกตามปุ่มกดต่างๆระบบไฟฟ้าสติกเกอร์ไม่มีลอกเลยนะได้ปุ่มสตาร์ทด้วยผมขออนุญาตเปิดให้ดูอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมให้น้องขึ้นหน้าจอให้ นะครับก็คันนี้นะครับนี่คือประวัติการเข้าสู่ล่าสุดที่ผมเช็คนะครับเมื่อวันที่ 21 เดือน 2 ปี 2024 นั่นคือต้นปีที่เขาเข้าไปเปลี่ยนถ่าย รายการที่ทำก็คือ 1 เปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนให้แล้วนะครับแบตเตอรี่ประเก็นฝาเปิดน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายของเหลวและไส้กรองนะครับน้ำมันเครื่องดีเซลสังเคราะห์ L ด้านซ้ายนะครับนั่นก็คือเขา service ผ่านศูนย์เมื่อต้นปี ที่เลขไมล์อยู่ที่ 165,616 นะครับและปัจจุบันเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 172,934 นั่นคือเมื่อประมาณ 5-6,000 กิโลที่แล้ว ซึ่งณปัจจุบันเดี๋ยวผมจะเอาคันนี้นะครับไปเปลี่ยนถ่ายของเหลวนี่เห็นไหมของ Toyota ยังอยู่เลย คันนี้ผมก็เลยบอกว่าเนี่ยเหตุผลที่เรากล้าซื้อรถทำสีอ่ะหนึ่งเรารู้ประวัติว่าเขาไปโดนอะไรมา เรารู้ว่าการเกิดอุบัติเหตุของเขาเนี่ยมันไม่ได้ชนแบบว่าหนักจนแบบว่าโอ้โหห้องเครื่องหรือคัสซีหรือว่าอะไรเงี้ยมันโอนไม่ได้ หรือ 2 คือการชนแล้วทำให้เกิดการเสียชีวิตไม่ต้องกลัวว่าจะมีเพื่อนร่วมทางไม่มีเพิ่มนะครับไปกี่คนก็นั่งเท่านั้นพอนะครับส่วนเรามาดูออปชันของคันนี้กันต่อออปชัน FORTUNER เนี่ยมันค่อนข้างเวอร์วังอยู่แล้ว นั่นคือพวกเกียร์ Paddle Shift มีมาให้เห็นไหม มีมาให้หมดนะครับ2แต่ว่าคันนี้ยังไม่มี Cruise Control เนาะใช่ไหมยังไม่มีนะครับคันนี้ไม่มี Cruise Control มาให้แต่พวงมาลัยเป็น Multi Function รับโทรศัพท์หรือว่าปรับหน้าจอดิจิตอลบนเรือนไมล์ได้สำหรับเลขไมล์ที่ 170,000 เนี่ยอาจจะฟังดูเยอะแต่รถ 8 ปี ปีละ 20,000 นั่นคือค่าเฉลี่ยของการใช้รถยนต์นะครับนั่นคือเรื่องปกตินะคันนี้มีหน้าจอติดมาให้เดิมจากโรงงาน หน้าจอตัวนี้เป็นระบบสัมผัสทั้งหมดนะครับนี่ แล้วก็ตัวแอร์เป็นดิจิตอลเรียบร้อย โอเคก็ให้ฟังดูคร่าวๆนะครับเครื่องเสียงใช้งานได้ปกติแอร์เย็นปกตินะครับเย็นมากๆเลยด้วยซ้ำก็แอร์ทุกอย่างปุ่มต่างๆทุกอย่างไม่มีลอกไม่มีพังนะครับนี่คอนโซลไม่มีพังนะครับเป็นแบบหนังด้วยเนี่ยทุกอย่างอยู่ครบหมดไม่มีพังไม่มีหักนะผมจะบอกว่ามันดีมากๆนะครับคันนี้ใครที่ได้ไปใช้ต่อมีที่เก็บแว่นมาให้ครบมีไฟเนี่ยเห็นปะอย่างอยู่ครบเดี๋ยวเราดูด้านหลังกันบ้างว่าสภาพด้านหลังเป็นยังไงนะครับนี่ครับนะครับนี่คือสภาพของเบาะด้านหลังเห็นไหมว่ารถเนี่ยแทบไม่ได้ใช้งานเลยจะมีฝั่งนี้มีริ้วรอยหน่อยนึงแต่ว่าฝั่งโน้นแทบไม่มีเลยแอร์หลังตรงนี้มีปลั๊กนะครับเป็นปลั๊ก220 โวลต์กับ100 วัตต์นะครับตรงนี้ก็มีที่ห้อยของ4กิโลนะครับห้อยได้เห็นไหมข้างหลังไม่มีโครงไม่มีขาดเลยนะแอร์หลังมีมาให้ 2 จุดปรับตรงนี้ได้นะครับปรับความแรงได้มีไฟแล้วก็มีแอร์ท้ายนะครับ7ที่นั่งของ FORTUNER มีให้อยู่แล้วโดยรวมครับคันนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานมาในระดับหนึ่งนะครับ 20,000 กิโลก็คือค่าปกติมีทำสีเก็บรอยมาบ้างก็ใครรับได้นะครับ 1 เป็นผู้หญิงขายเป็นผู้หญิงขับ 2 รถบ้านมือเดียวเรารู้ประวัติหมดผมเล่าให้ฟังหมดแล้วว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวเราไปสู่ด้านนอกกันบ้างดีกว่าครับ โอเคครับสำหรับลูกค้าคนไหนนะครับที่อยากได้คันนี้นะครับย้ำเลยว่านี่คือ Toyota FORTUNER เครื่องยนต์ 2.4 ที่เป็นปี 2016 ราคาวันนี้เปิดเลยครับที่ 749,000 บาท ราคานี้ราคาดีมาก ซื้อสดไม่มีแวตมาคุยราคาต่อรองกันได้ ของแถมอยากได้เป็นอะไรมาคุยกันได้ อยากได้โปรโมชั่นแบบไหนดอกเบี้ยอะไรมาคุยกันได้หมด อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมอยากได้รูปภาพนะครับอยากได้ตารางผ่อนค่างวด ติดต่อผมมาที่ LINE แอดผมจะขึ้น QR code ไปให้หรือแอดมาที่ @MikeGC99 นะครับ หรือว่าใครที่อยากจะดู 7 ที่นั่งเพิ่มเติมนะครับ ที่ร้านผมตอนนี้มีรถเยอะมาก ก็สามารถมาดูได้ที่เว็บไซต์ www.mikegoodcar99.com และโชว์รูมของเราตั้งอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับสี่แยกเอ็กซเรย์นั่นเอง ปักหมุดมาได้ครับ พิมพ์ใน Google Map เลยนะครับว่า Mike Good Car สาขาสี่แยกเอ็กซเรย์นะครับ มีรถให้เลือกมากกว่า 100 คัน ดูในสต็อกได้หมดสำหรับคันนี้นะครับฟรีดาวน์เหลือๆสบายสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับกู้ได้เต็มไม่ต้องใช้เงินดาวน์ค่างวดออกรถอยู่ที่ประมาณ 12,000 13,000แล้วแต่เครดิตลูกค้าใครที่สนใจก็ติดต่อมาร์คมาครับรถบ้านแบบนี้หายากมากๆนะครับ book service มีครบประวัติศูนย์มีครบถ้าสนใจติดต่อมาร์คมาครับสำหรับวันนี้มาร์คขออนุญาตลาไปก่อนแล้วคลิปหน้าเจอกันครับว่าจะเป็นรุ่นไหนที่สุดของคุณภาพรถยนต์มือสองซื้อกับมาร์คปลอดภัยแน่นอนสวัสดีครับ